จากกีฬาต่างประเทศครับเรามาดูความเคลื่อนไหวของกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับสภาวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยอาเซียนนะครับก็เตรียมที่จะจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะครับเพื่อนำรายได้นั้นมาดำเนินงานเพื่อส่งเสริมนโยบายของทางสภานะครับในการพัฒนาทั้งวัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจไทยของอาเซียนครับ สภาวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยอาเซียนจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครับที่สนามกอล์ฟกรุงเทพกรีฑาครับโดยมีผู้บริหารระดับสูงครับทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงคณะทูตจากประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนเข้าร่วมแข่งขันกันอย่างคับคั่งเลยครับด้านนายบัณฑิตสิริตันหยงนะครับประธานสภาวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยอาเซียนในฐานะประธานจัดการแข่งขันเปิดเผยว่าการแข่งขันนั้นนะครับจัดขึ้นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีที่จะนำไปสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางเชื่อมความสัมพันธ์ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่สภาวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยอาเซียนเนี่ยได้จัดกอล์ฟการกุศล Statesman Trophy ชิงถ้วยพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์องคมนตรีประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไป ทุนการศึกษานักเรียน ในต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็รวมถึงปลูกป่านะครับ ในอนาคตนี้ แล้วก็ภารกิจรายได้ก็จะนำไปใช้ส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ส่วนผลการแข่งขันชนะเลิศประเภททีมนะครับได้แก่ทีมนายกติ๊กนะครับด้วยสกอร์รวม6 อันเดอร์พาร์210ครับส่วนรางวัลชนะเลิศในประเภทคะแนนบุคคลนะครับมี2รางวัลคือ Overall Low Gross นะครับเป็นของนายเตชินวิชานรงค์จากทีมอาจารย์พิมลศรีนะครับและ Overall Low Net นะครับเป็นของนายอิทธิพลคุณปลื้มจากทีมนายกติ๊กครับทั้งนี้รายได้จากการจัดการแข่งขันนะครับจะนำไปสนับสนุนดำเนินนโยบายของสภาในการส่งเสริมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยอาเซียนให้เป็นรูปธรรมครับและมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมาและขอนแก่นพร้อมทั้งสนับสนุนโครงการปลูกป่ามูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ต่อไปครับ
กันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องๆแล้วก็คุณครูทุกท่านคะที่นั่งอยู่บริเวณด้านหลังเรียนเชิญเลยนะคะ
ด้านกรมพละศึกษาครับจัดประกวดออกกำลังกายหน้าเสาธงกรมพละศึกษารุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชิงถ้วย
ที่เก้าอี้บริเวณด้านหน้าก่อนเลยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
วันนี้มากัน นะคะหรือว่ารางวัล นี้
รอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับเพื่อคัด 3 ยอดทีมครับเผยแพร่ท่าออกกำลังกายลงบนแผ่นซีดีครับแจกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาทั่วประเทศที่ลานสแควร์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับโดยมีดร.กิติพงศ์โพธิมูอธิบดีกรมพละศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดโดยการแข่งขันในปีนี้มี 20 โรงเรียนทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันสำหรับโรงเรียนที่คว้าแชมป์นอกจากจะได้สิทธิ์เผยแพร่ท่าออกกำลังกายลงบนแผ่นซีดีแล้วนะครับยังจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินอีก 80,000 บาทด้วยครับ